สวยแล้วไงปะทะเดือดศึกสองแก่หมัดแห่งความรักซุดปะทะเนเทโร่ใครกันแน่จะอยู่และใครกันแน่จะไป กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในรายการ VS The Series เช่นเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ารายการนี้เนี่ยในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครจากทางด้าน Record of Ragnarok นะครับ แล้วก็ทางด้าน Hunter x Hunter นั่นเอง ซึ่งต้องขอบคุณน้องๆ FC มากๆเลยนะครับที่ขอเข้ามานะครับ โดยเฉพาะน้องคนนี้นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ขอเข้ามาว่าพี่ชายผมขอเซอุสหรือว่าซุสเนี่ยปะทะกับปู่เนเทโร่หน่อยนะครับ ช่วยทำให้ผมทีโอเคครับได้เลยและแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องกำหนดสเกลก่อนจะไป battle กันใช่ไหมล่ะครับ และสเกลแรกที่เราจะกำหนดเนี่ยก็จะมีทางด้าน power destructive power strength speed durability ability IQ attack speed reflex และก็ hack นั่นเองนะครับ เอาละครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยยังไงก่อนจะรับชมกันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ Power กันเลยดีกว่านะครับ Power ตรงนี้เนี่ยทางด้านพลังนะครับ อย่างที่ผมเห็นเลยนะครับ ตาม feed เลยนะครับ โดยตรงเนี่ยคนที่มีพลังมากๆเนี่ยก็คือตัวของเนเทโลนั่นเองนะครับทำไมเนเทโลถึงได้ทางด้าน Power ไปนะครับ อย่างแรกเลยเนเทโลเนี่ยนะครับเขามีพลังเนนมหาศาลที่เขากักเก็บรวบรวมมาได้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าภายใน feed ของ Record of Ragnarok เนี่ยซุดไม่ได้ใช้พลังที่แบบเป็นรูปลักษณ์พลังงานเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ เขาจะใช้แค่หมัดนั่นเองนะฮะ เพราะงั้นคนที่โชว์ทางด้าน feat พลังเนี่ยจะเป็นเนเทโลซะมากกว่า ตรงนี้เนี่ยเขาจึงควรได้ไปนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับทางด้าน Destructive Power หรือพลังทำลายล้างตรงนี้เนี่ยผมเองก็ต้องมอบกับตัวของเนเทโลเช่นเดิมเลยนะครับทำไมเนเทโลเนี่ยถึงได้นะครับ ในตอนที่เขาเนี่ยสู้กับเมลเอมใช่ไหมล่ะครับ ราชามดเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใช้พลังสูงสุดของเขานะครับปล่อยลำแสงมหาศาลจากอวกาศนะครับใส่ตัวของเนเทโลนะครับเรียกได้ว่าระเบิดทำลายเนี่ยเป็นวงกว้างอย่างมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของซุดนะครับเราก็จะไม่ได้เห็น feat แบบนี้ ซึ่งเขาเนี่ยจะใช้หมัดต่อยกับอดัมเพียงแค่บนเวทีเท่านั้นเองนะครับและตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้เอาระเบิดกุหลาบนะครับมารวมใส่กับเนเทโลนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พลังของเนเทโลนะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะเพราะงั้นเนี่ยจึงรวมแค่ feat ในช่วงที่เนเทโลนะครับปล่อยพลังใส่ตัวของเมลเอ็มนั่นเอง ต่อมานะครับทางด้าน strength เนี่ยนะครับความแข็งแกร่งทางกายภาพตรงนี้นะผมขอมอบกับตัวของซุสเลยละกันนะครับเพราะอะไรซุสถึงได้ไปนะครับอย่างแรกเลยนะครับการขยายร่างยักษ์ของซุสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพละกำลังและก็พลังโจมตีมหาศาลอยู่แล้วนะครับรวมทั้งความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพเนี่ยซุสค่อนข้างได้เปรียบอย่างมากเลยนะไหนจะร่างอาดามัสอีกนะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยก็จะเสริมความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย แล้วก็พละกำลังอย่างมหาศาลอีกด้วยนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยปู่เนเทโลนะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้พละกำลังร่างกายเนี่ยแต่ว่าจะใช้ความสามารถของเนนเสียมากกว่าจึงเสียเปรียบตัวของ ซุดนั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนทางด้าน speed กันดีกว่า speed ตรงนี้เนี่ยผมคงต้องมอบกับตัวของซุดแล้วละครับเพราะอะไรนะครับซุดเนี่ยนะครับเร็วจนกระทั่งเรียกได้ว่าหยุดเวลาได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับมันค่อนข้างห่างจากเนเทโร่อยู่พอสมควรนะครับซึ่งเนเทโร่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับแต่ซุดเนี่ยเร็วจนกระทั่งหยุดเวลาได้เลยนะเฮ้ยคิดดูนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะโกงเป็นอย่างมากเลยนะฮะสำหรับความเร็วของซุดนะต่อมานะครับในส่วนทางด้าน durability หรือว่าความทนทานตรงนี้เนี่ยผมก็ขอมอบกับตัวของซุดเลยแหละครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า stat ของซุดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาทุกครั้งเลยนะครับที่เวลาที่เขาเนี่ยขยายร่างหรือว่าเสริมกำลังกับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างใหญ่หรือว่าร่างอาดามัสเนี่ยนะครับซึ่งร่างกายของเขาจะมีความแข็งแกร่งและทนทานมากกว่าตัวของเนเทโร่อยู่พอควรเลยนะซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าเนเทโร่เนี่ยก็แก่ตามกาลเวลานะร่างกายหรือว่าร่างเนื้อเนี่ยก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลาซึ่งถ้าจะเทียบกับซุดจริงๆเนี่ยมันก็แทบจะเทียบไม่ติดเลยนะครับหรือว่าความทนทานเนี่ยห่างกันอยู่พอสมควรนะในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้าน ability หรือว่าความสามารถนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของเนเทโร่เลยนะครับเนเทโร่เนี่ยมีเนนนะครับแน่นอนว่าความสามารถเนี่ยย่อมหลากหลายกว่าตัวของซุดอย่างแน่นอนนะครับซึ่งซุดเนี่ยนะครับมีความสามารถที่เผยออกมาเนี่ยแค่นิดเดียวนะครับอย่างแรกเลยขยายร่างกายใหญ่นะครับให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างที่2นะครับแปลงร่างเป็นร่างอานามัสนะครับอย่างที่3นะครับหมัดกาลเวลาหรือหมัดข้ามกาลเวลานี่ก็ประมาณนี้นะครับส่วนท่าโจมตีนะครับที่เราเห็นก็จะมีแค่ท่าเท้าขวานแค่นั้นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะส่วนความสามารถของเนเทโร่นะครับก็จะมีทางด้านเทนนะครับก็จะเป็นการหยุดออร่าไว้ในร่างกายนะเซตสื่อเนี่ยก็จะเป็นการดับพลังงานเนนนะครับออกมาให้สูญสิ้นไปส่วนเรนเนี่ยก็จะเป็นการปลดปล่อยออร่านะชูเนี่ยคือการประสานนะครับส่วนอินเนี่ยคือการพรางและเงียวเนี่ยเป็นการผนึกนะครับส่วนเอ็นเนี่ยคือรัศมีนั่นเองส่วนโคนะครับก็จะเป็นเทคนิคการใช้ประสานส่วนเคนเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันและเลียวเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายออร่านะครับไปตามส่วนต่างๆของตนได้นั่นเองส่วน skill เทพนะครับที่ปู่แกใช้เนี่ยก็จะเป็นเทพคันนอนนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเราจะเห็นเป็นเทวรูปนะครับเทพคันนอนร้อยวิถีนะครับและก็ท่าโจมตีสุดท้ายของปู่แกนะครับก็จะเป็นวิถีที่ศูนย์นะครับซึ่งก็จะเป็นการที่เทวรูปของแกเนี่ยใช้ฝ่ามือประกบกันนะครับแล้วก็ปล่อยออร่าจำนวนมหาศาลนะครับที่กักเก็บไว้นะครับพุ่งใส่ศัตรูนะครับจนสามารถทำลายศัตรูได้นั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความสามารถของปู่แกนะฮะและนี่นะครับผมจึงยกทางด้านความสามารถเนี่ยให้กับเนเทโร่นั่นเองต่อมานะครับทางด้าน IQ เนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยตัวของเนเทโร่ก็ได้ไปนะครับเพราะอะไรเนเทโร่ถึงได้ไปนะครับเนเทโร่เนี่ยกล่าวกันว่าเป็นอัจฉริยะนะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยมีความมุมานะแล้วก็มีความฉลาดค่อนข้างอยู่พอสมควรนะครับซึ่ง feat ของซุดเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงให้ตัวของเนเทโร่ไปดีกว่านะฮะต่อมานะครับทางด้าน Attack Speed เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ต้องถามถึงเลยนะครับว่าใครได้ไปคนที่ได้เนี่ยก็คือตัวของซุดแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรหมัดข้ามกาลเวลานะครับหรือหมัดหยุดเวลาได้ของเขาเนี่ยซึ่งแค่นี้เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่า feat เนเทโร่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเร็วในการโจมตีอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับซึ่งต่าง มากๆเลยนะครับกับซุดนะต่อมานะครับทางด้าน reflect เนี่ยการตอบโต้หรือการสะท้อนนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอให้ตัวของซุดเลยละกันนะครับอย่างที่บอกไปนะครับซุดเนี่ยมีความเร็วค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะงั้นการสะท้อน damage หรือว่าท้อนการโจมตีหรือแม้กระทั่งการตอบโต้ต่างๆเนี่ยซุดนะครับทำได้ก่อนอย่างแน่นอนนั่นเองมาดูในส่วนสุดท้ายดีกว่านะครับซึ่งก็คือ hack นั่นเองนะครับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของซุดเลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรทำไมซุดเนี่ยถึงได้ hack ไปนะครับอย่างเดียวเลยนะครับความเร็วของเขาเนี่ยจนกระทั่งสามารถหยุดเวลาแล้วก็หมัดข้ามเวลาของเขาได้เนี่ยแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะพอที่จะเป็น hack อย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าหากถูกหยุดเวลาหรือว่าใช้หมัดข้ามเวลาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีใครสามารถตอบสนองความเร็วระดับนั้นได้เลยนั่นเองนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงอย่างยิ่งเลยนะครับเอาละครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการสรุปแล้วนะครับว่า2คนนี้เนี่ยใครจะเป็นคนที่ชนะกันแน่นะครับคำตอบก็คือตัวของปู่ซุดนั่นเองนะครับทำไมปู่ซุดเนี่ยถึงชนะปู่เนเทโร่ไปล่ะครับในเมื่อปู่เนเทโร่เนี่ยมีพลังมหาศาลมี ability ต่างๆมากมายนะครับคำตอบสั้นๆเลยนะครับทุกคนฟังให้ดีนะครับก็คือ hack ของซุดนั่นเองนะฮะถ้าหากซุดเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ทำการโจมตีตัวของเนเทโร่โดยใช้หมัดข้ามเวลาหรือว่าเร็วจนกระทั่งหยุดเวลาได้เนี่ยทุกคนคิดว่าเนเทโร่เนี่ยจะสามารถรับหมัดนั้นได้หรือเปล่านะครับและตอบสนองตัวของซุดทันหรือเปล่าแน่นอนคำตอบคือไม่นะครับเพราะว่าเนเทโร่เนี่ยไม่ได้มีความเร็วระดับนั้นเลยนะฮะและก็ความทนทานเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากๆเลยนะฮะแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดอ่อนนะครับให้ตัวของซุดเนี่ยเข้าไปอัดหน้าน่วมได้นั่นเองนะฮะซึ่งแม้จะมีเนนที่แข็งแกร่งแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเจอความเร็วที่เร็วแบบระดับนี้นะครับแน่นอนว่าไม่ทันได้ใช้แล้วก็ลงไปนอนแองแมงกับพื้นก่อนนั่นเองนะครับทุกคนและเพราะเหตุนี้แหละครับปู่ซุดเนี่ยเขาจึงได้ชัยชนะครั้งนี้ไปนั่นเองนะครับและถ้าหากน้องๆคนใดเนี่ยมีอะไรอยากสอบถามพี่นะครับเกี่ยวกับ skill ต่างๆนะครับในเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับซึ่งพี่เนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังมาจนถึงท้ายคลิปนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องอนิเมะกันไว้ด้วยนะฮะทาง YouTube ทาง TikTok หรือว่าทาง Facebook สามารถติดตามได้ทั้งหมดทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ Anime Battle Enjoy ครับผม